สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะเปลี่ยนฝาครอบไฟท้ายรถนะคะ เนื่องจากว่า ไปเคารพธงชาติที่สถานที่แห่งหนึ่งมานะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ จะให้คุณตาเปลี่ยนให้เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนฝาครอบครั้งแรกของคุณตานะคะ ทุกคน เริ่มกันเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณตาด้วยนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ
ค่ะทุกคนคะและนี่ก็เป็นไฟท้ายนะคะ ที่เราสั่งมานะคะ ทุกคนนี่ค่ะในกล่องนะคะด้านในนะคะ เปิดแล้วนะคะ นี่เป็นชิ้นส่วนไฟครอบท้ายที่เราสั่งมาจากเน็ตนะคะ และนี่คืออุปกรณ์ที่เราใช้นะคะมีอะไรบ้าง เบอร์อะไรอะแม่ประแจเบอร์8เนาะแล้วก็อันนี้อะไรนะคีมล็อก ไม่จำเป็นเนาะสำคัญก็คือแม่ประแจเบอร์8นะคะ
ทุกคนอันดับแรกนะคะ เราสามารถใช้มือนะคะ งัดเลยได้เลยนะคะ งัดออกมาได้เลยค่ะ อย่าใช้เหล็กนะคะเพราะว่าเดี๋ยวรถเราจะเป็นรอยให้ใช้มือสามารถใช้มืองัดค่ะ หลังจากงัดแล้วนะคะ ในนี้มันก็จะมี เขาเรียกอะไรอะพอไอตัวขั้วต่อกับหลอดไฟเนาะเรียกอะไรพอ ของหัวข้อต่อของหัวไฟทั้ง3หัวนะคะถอดออกสามารถดึงถอดออกได้เลยนะคะทุกคนมันจะมีทั้งหมด3หัวและหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนเราก็ให้ดึงออกตรงๆเนาะ ดึงจับดึงตรงๆดึงออกตรงๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะหลุดดีๆหรือจะร่วง <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะทุกคนว่ามันจะออก หรือยังนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะทุกคนที่บอกว่าถอยไปเคารพธงชาติมาค่ะทุกคน หลายเดือนแล้วค่ะเพิ่งจะได้โอกาสเปลี่ยนนะคะ ทุกคนลุ้นไปด้วยกันนะคะ ทุกคน จะออกแล้วค่ะ ออกแล้วค่ะทุกคนยังค่ะ <laughs> อันนี้เราต้องมีอุปกรณ์เสริมนิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะคะทุกคน ทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้นะคะ ทุกคน อันนี้เราก็ดูวิธีการถอดจากใน YouTube มาเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้อง ให้คุณตาลองถอดดูนะคะ ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า สำเร็จไหมคะ อันนี้ที่ถอดอยู่มันพังอยู่แล้วค่ะทุกคนถ้าพังก็ไม่เป็นไรเนาะแต่อันใหม่ที่จะใส่อะค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้คุณตาในการดึงนะคะทุกคน ทุกคนคะใน YouTube บอกว่าใช้เวลาถอดประมาณ15 นาทีนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรายังพอมีเวลานะ ให้ เกิน15 นาทีก็แล้วกัน ลองอ่านรีวิวก่อนที่จะซื้อเขาก็บอกอยู่ว่าไฟท้ายนี่มันจะถอดยากนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวมาเป็นกำลังใจในการ ถอดให้กับ คุณตานะคะทุกคน
ตอนนี้เจอปัญหาว่าดึงไม่ออกนะคะทุกคนทีนี้เราก็เลยต้องนำ ของใหม่มาดูก่อนนะคะทุกคนว่ามันมีตัวล็อกตรงไหนบ้างนะคะเผื่อเรา อาจจะไม่รู้แต่ถ้ามันเหมือนกันกับตัวที่เราสั่งมามันก็ต้องออกแล้วเนาะตาเนาะ หรือมันเหนียวป่ะด้วยความที่มันอายุเยอะแล้วไงมันก็เลยหนังเหนียวหน่อย ก็เลยเหนียวนิดนึงค่ะทุกคนมันดึงออกก็เลยทำให้ดึงออกยากค่ะ
กำลังล้วงหานะคะเผื่อจะมีสลักอะไรที่เรายังไม่ได้ปลดออกนะคะทุกคน
ตอนนี้เราเริ่มเทียบ ระหว่างของเก่ากับของใหม่ว่า มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าทุกคนลุ้นไปด้วยกันนะคะ
ยากตอนถอดนี่แหละค่ะทุกคนดึงไม่ออกค่ะตอนนี้
ไม่ทราบว่าติดอะไรเหมือนกันค่ะตอนนี้ เดือยตัวนั้นเราสามารถถอดออกได้ไหมดึงปึ๊ดออกไปได้ไหมหรือพอบีบเอา
ไม่ดึงไม่ออก
ดึงไม่ออกใช่ไหม
ดึงไม่ออก
ตอนนี้เราติด เดือยกันอยู่ค่ะทุกคนมันดึงไม่ออก
มันหมุนไปไงก็หมุนมาก็ไปมันจะเจอล็อกก็เสีย
เป็นไง ทุกคน ถอดเดือยออกมาแล้วค่ะดูให้ดูหน่อยตาไหน ไหนไหนไหน นี่ค่ะทุกคนเราติดตัวนี้ค่ะถอดกันอยู่นานมากเลยค่ะทุกคนหวังว่าเดี๋ยวจะออกแล้วนะคะเนี่ยทุกคนอ่ะมาดูต่อค่ะ เดือยตัวนี้ออกแล้วอ่ะ ดูซิว่าจะออกหรือยังทุกคนลุ้นไปด้วยกัน
มีเลยที่ไหน
ยังมีเดือยคุณตาบอก <laughs> ตอนที่เราดูใน YouTube นะคะทุกคน เขาไม่ได้บอกนะคะว่ามันมีเดือยตัวนี้ด้วยอะค่ะทุกคน <laughs> เนาะที่เราดูกันเหมือนจะง่ายๆนะคะ แต่พอเวลามันทำจริงแล้วนะคะทุกคน ยากมากค่ะเวลาดึงอะดึงยากมากค่ะยังไม่ยอมหลุด <laughs> ยังไม่ยอมหลุดดูใน YouTube ดึงออกง่ายๆแต่ในความเป็นจริง ตอนนี้ผ่านไปประมาณ ใน <laughs> YouTube 15 นาทีใช่ไหมของเรา1 ชั่วโมงผ่านไป ตอนนี้เราก็ มีตัวอย่างของใหม่มาเทียบกับ ของเก่าแล้วนะคะเผื่อจะติดสลักตรงไหนอีกค่ะทุกคน
ไม่รู้อะไรอยู่เนี่ย
สลักข้างล่างไหมตา ข้างล่างอ่ะ เนี่ย ตรงนี้สลักใช่ไหมมันอยู่ข้างล่างปะ เขาถึงบอกว่าให้อะไรนะให้ยกดึงออกตรงๆใช่ไหม ดึงออกตรงๆขวาเอียงขวานิดนึงอะไรของเขาเนาะ ถ้าเรายิ่งดึงกดต่ำมันก็จะยิ่งเหมือนดึงไม่ออกอยู่แล้วมั้งใช่ไหม
ก็เป็นดึงอย่างเราดูก็โป๊ะงั้นนะ
ดูแล้วเขาออกง่ายๆแต่พอเรามาทำ เวลาดูนะคะเหมือนจะง่ายเนาะ แต่พอเวลา เรามาลองทำเองนะดึงอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ออกเลยค่ะทุกคน พอดีกว่าจะสำเร็จนะคะ <laughs> หัวโนกันไปข้างหนึ่งเมื่อกี้ โขก
เนี่ย คิดว่านะคะ เนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะติดตัวนี้กันอยู่นะคะทุกคนตอนนี้กำลังพยายามอยู่ค่ะ
ยังถอดไม่ได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็เลยต้องพักไปดูใน YouTube มาติดปัญหาอะไรนะคะ เนื่องจากว่าน่าจะจากหลังจากที่ดูแล้วก็คิดว่าเราอ่ะจะต้องถอดเนี่ยค่ะ ถอดไอ้ชิ้นนี้ด้วยค่ะทุกคนเนี่ยชิ้นนี้ด้วยเพราะว่ามันจะมีตรงนี้ค่ะมันจะมีสลักอีกทีหนึ่งดึงออกมันจะไม่สามารถดึงออกได้ เราก็จะต้องถอดชิ้นนี้ค่ะทุกคนงานใหญ่ไปอีกค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่า เราจะมากันถูกทางไหมนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณตาหน่อยนะคะวันนี้ <laughs> มาแล้วค่ะทุกคนนาทีสำคัญมาแล้วค่ะทุกคน ยังติดอะไรอีกเหรอ ตอนนี้อยู่เฉยไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนต้องช่วยกันดึง <laughs> เอ๊ะติดสลักตัวไหนนะ นะ อะไรเอ่ยอ้าวทุกคนติดน็อตอีกแล้วค่ะ โอ้ย
แล้วจะขันยังไงอย่าง
น็อตอะไรอะตา น็อตตัวไหน มันเห็นเขาเห็นเขาขันอยู่ในเนี่ยแล้วก็ตอนเวลาใส่อะตอนเวลาเขาใส่เมื่อกี้ที่เราดูในคลิปอะ โอ้เนี่ยถึงว่าไงเราต้องถอดไงเนาะต้องถอดฝาครอบไงเราจะติดน็อตด้านในทุกคน น็อตด้านตูดใต้ก้นนะคะกำลังขันอยู่ค่ะทุกคน อาจจะมองไม่เห็นเนาะคนถ่ายก็พยายามไม่เกินนี่เลยนะเนี่ยเป็นประสบการณ์เลยนะเนี่ยถอดบทเรียนได้เลยนะคะทุกคน คือถ้าเราจะดูคลิปไหนนะคะ ทุกคนให้เราดูว่ารถของเราเป็นรุ่นอะไรนะคะ แล้วเลือกดูคลิป ให้ถูกต้องกับรถรุ่นของตัวเองนะคะ ทุกคนเพราะว่ารถแต่ละรุ่นเขา มีผลิตมาแล้วในการถอดในการใส่อะค่ะน็อตอย่างเงี้ยค่ะมันไม่เหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้ไปเลือกดูคลิปนะคะเมื่อกี้ก็ตอนแรกก็พลาดนะคะทุกคนไปดูคลิปที่ไม่ใช่รถรุ่นของตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็เลยเนี่ยค่ะ สงสัยว่าไม่ถอดไม่ได้สักทีก็เลยต้องไปดูคลิปที่อีกคลิปนึงแต่ไม่ใช่คลิปคนไทยนะคะ เป็นคลิปของต่างประเทศนะคะ ทุกคนรถจะเป็นรุ่นคล้ายๆรุ่นของที่บ้านเนี่ยแหละค่ะทุกคนก็เลยถึงได้รู้ว่าเราจะต้องถอดตัวนี้ค่ะทุกคนเนี่ยตัวล่างนะคะ เพราะว่าใต้นี้ค่ะทุกคนเขามีน็อตยึดอีกทีนึงถ้าเราไม่ถอดตัวล่างนี้นะคะ เราก็จะไม่สามารถถอดฝาครอบไฟท้ายรถออกได้เลยค่ะทุกคน ทีนี้พอถอดแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนใส่กันนะคะ ทุกคนไปค่ะ เป็นด้านในนะคะ ทุกคน แต่หลอดไฟเราไม่ได้เสียนะทุกคนแต่ว่าไฟฝาครอบแตกนะคะทุกคนถอดได้แล้วค่ะทุกคน เย้ ครึ่งวางแล้วค่ะทุกคนไปดูร่วมลุ้นไปกันต่ออีกทีนึงตอนใส่นะคะว่า เราจะใส่น็อต ไม่ <laughs> ใช่เราคุณตาจะใส่น็อตไปครบไหมทุกคนเริ่มย้ายหลอดไฟจากอันเก่า มาที่ ไฟฝาครอบอันใหม่นะคะทุกคน ค่ะทุกคนนี่เมื่อใส่หัวไฟเสร็จเรียบร้อย3หัวนะคะทีนี้ก็ใส่ แผ่นยางค่ะ แผ่นยาง ใส่แผ่นยางเนาะ เมื่อกี้กว่าจะใส่หัวไฟเสร็จนะคะ ทุกคน ใช้เวลานานมาก <laughs> เนื่องจากว่าเขาไม่ใช่ของแท้นะคะ ทุกคนเนาะมันก็ต้องมีตกแต่งนิดนึงค่ะ ถึงหัวไฟถึงจะเข้าไปอยู่ได้นะคะ ทุกคนอันนี้ก็ เมื่อใส่เสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะ ใส่แผ่นยางแล้วค่ะตอนนี้คุณตาใส่แผ่นยางแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการสวมแล้วนะคะ ทุกคน อ๋ออย่าลืมแกะพลาสติกออกนะคุณตาต้องแกะ <laughs> ว้าวโห เงาขึ้นแล้วค่ะทุกคน
เอาขึ้นก็เดี๋ยวก็เปียกเหงื่อแล้วก็ทั้ง
<laughs> ทีนี้เราก็จะทำการเนี่ยค่ะ ใส่ ต่อกับต่อหัวไฟกันนะทุกคน มองเห็นกันไหม
สายมันสั้นไปหน่อยก็สั้น
สำหรับหัวไฟอันนี้นะคะถ้าต่อหัวไฟเนี่ยนะคะ เราจะไม่มีทางใส่สลับนะคะ ทุกคนเพราะว่า ถ้าไม่ใช่ของหัวใครหัวมันนะคะ มันจะใส่กันไม่ได้นะคะ ทุกคนสำหรับมือใหม่อย่างพวกเรานะคะ ก็ตัดปัญหาในการใส่สลับขั้วได้ค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคนตอนนี้ สามารถใส่เข้าไปได้แล้วนะคะ ทุกคน อยากจะตีดังๆค่ะทุกคน
เดี๋ยวลองไฟท้าย3ดวงกันค่ะทุกคน
เลี้ยวขวา ติดซ้าย ติด ไป ถอย ถอยลงมาเลย ถอยมาเลย ติดใช้ได้ ใช้ได้แล้ว
เยี่ยม เสร็จแล้วค่ะทุกคน เรามีไฟท้ายอันใหม่แล้วนะคะ ทุกคน ใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะคะ แต่ก็สำเร็จนะคะ ทุกคน วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ